ตค่ะที่ทั้งพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันมีคะแนนนิยมสูสีกันมากๆ ระหว่างการปราศรัยหาเสียงทั้งไบเดนและโอบามาขอให้ชาวรัฐเพนซิลเวเนียออกไปใช้เสียงใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของประเทศเลย โดยขณะนี้พรรคเดโมแครตครองเสียงข้างมากแบบปริ่มน้ำในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ และมีเสียงเท่าๆกับพรรครีพับลิกันคือ 50-50 ในวุฒิสภา ซึ่งถ้าหากพรรคเดโมแครตสูญเสียที่นั่งมากไปกว่านี้ จะทำให้การดำเนินนโยบายของโจไบเดนเป็นไปด้วยความยากลำบาก แม้ผลสำรวจจะบ่งชี้ว่าการเลือกตั้งกลางเทอมในครั้งนี้พรรครีพับลิกันได้รับความนิยมมากขึ้น และจะกลายเป็นพรรคที่ครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรสแทน ขณะที่ความนิยมของโจไบเดนก็ลดลงมาเหลือแค่40%แต่ไบเดนเองตัวเขายังมั่นใจนะคะว่าเขาจะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ และพรรคเดโมแครตจะสามารถควบคุมเสียงข้างมากในสภาได้ ในวันเดียวกันอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ไปปราศรัยหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรครีพับลิกัน2คนนะคะที่ลงชิงตำแหน่งผู้ว่าการรัฐและสมาชิกวุฒิสภาที่เมืองลาโทรบทางตอนใต้ของเมืองพิตส์เบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย เขาก็ตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานของพรรคเดโมแครตค่ะ ตั้งแต่การจัดการกับปัญหาเงินเฟ้อไปจนถึงหลักสูตรการศึกษาที่ผู้สนับสนุนของเขามองว่าก้าวหน้าเกินไปทำให้สหรัฐเป็นประเทศที่กำลังถดถอย และหากทุกคนต้องการหยุดการทำลายอเมริกา และกอบกู้ความฝันแบบอเมริกัน ในวันอังคารนี้ทุกคนต้องลงคะแนนให้กับพรรครีพับลิกัน การปรากฏตัวพร้อมกันในรัฐเพนซิลเวเนียของประธานาธิบดีสหรัฐ 3 จาก 6 คนที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นการส่งสัญญาณให้เห็นถึงความสำคัญในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งกลางเทอมนี้ค่ะ ในสนามเลือกตั้งที่ถือว่าเป็นจุดต่อสู้สำคัญ และต้องการให้ชาวอเมริกันทั่วประเทศอีกหลายล้านคนไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนในการเลือกตั้งกลางเทอม ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง 435 ที่นั่ง สมาชิกวุฒิสภา 35 ที่นั่ง และการเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐอีก 39 รัฐ รวมถึงการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นอีกจำนวนมากนะคะ ขณะที่จนถึงตอนนี้มีผู้ออกไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าแล้วมากกว่า 39 ล้านคนค่ะ ต้องถือว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งนี่คึกคักนะคะ แล้ว Swing State นี่แหละที่ถือว่าเป็นจุดที่จะพลิกโผได้หรือไม่นี่ต้องติดตามเลยนะคะ
ครับ อืม
คือค่อนข้างสูสีคู่คี่กันสำหรับฐานเสียงที่คาดเดาได้ยาก
ครับอืม
ขึ้นอยู่กับนโยบายสำคัญด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ คือบางรัฐถ้ามีความมั่นคงในฐานเสียงเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่า swing state นี่ถือว่าเป็นรัฐตัดสินเพราะว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณเวลานั้นเนี่ยว่าผู้คนเนี่ยเขาเลือกที่จะไปทางไหนนั่นเองนะครับไปดูกันต่อที่